วิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานตัว SRT Tool นะครับของเกม Resident Evil นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ใช้บอกพวกค่า HP status ต่างๆของเกม อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเล่นภาคไหน แล้วเราก็ไปโหลดจากเว็บ speedrun.com นะครับ ไปดูในฟอรัมครับ ไล่ search หาเอาก็ได้ครับ หรือใช้ Google ก็ได้ครับ อย่างอันนี้ผมโหลดของ RE3 มา ผมจะ test ของ RE3 ให้แล้วกันนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ย เราจะโหลดตัว host ก่อน ตัว host มันจะเป็นเวอร์ชัน2.4 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวล่าสุดเลย แล้วเราก็ไปโหลด plugin ของแต่ละภาคมาครับ ใช้ RE3 ก็ไปโหลด plugin ของ RE3 RE2 ก็โหลดของภาค 2 RE8 ก็โหลดของ RE8 RE7 ก็โหลดของ RE7 นะครับ แล้วมันจะมีส่วนเสริมของแต่ละภาคมา บางภาคก็ไม่มี อย่างภาค 3 เนี่ยมันจะมีตัว widget มา widget ก็คือตัวที่เอาไว้เปลี่ยน รูปแบบของตัวแสดงไอ้พวก status ต่างๆนะครับ ก่อนอื่นพอเราได้ โหลดพวกนี้มาครบแล้วใช่ไหมครับ ให้เราแตกไฟล์ตัว SRT host ไว้ก่อนเลยครับ แตกเสร็จปั๊บ มาที่หน้า Desktop และสร้างโฟลเดอร์ใหม่ไว้หนึ่งโฟลเดอร์ครับ ตั้งชื่อว่า SRT host หรืออะไรก็ได้ครับที่เราอยากตั้ง พอตั้งเสร็จให้เราเปิดโฟลเดอร์ไว้ครับ จากนั้น ให้เราเข้าไป SRT host ที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับ ลากทั้งหมดเนี่ยครับมาวางครับ เสร็จแล้วให้กลับไปครับ แล้วไปที่ตัว plugin นะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น SRT host plugin ของ RE3 ก็แตกไฟล์ออกมาครับ แล้วก็เข้าไปโฟลเดอร์ที่แตกไฟล์ครับ แล้วก็ลากมาวางอีกทีครับ พอเราลากมาวางเสร็จใน plugin เนี่ยมันจะมีโฟลเดอร์ของตัว provider ไว้อยู่นะครับ จากนั้นให้ back กลับไปครับ แล้วแตกโฟลเดอร์ widget ออกมาครับ มันจะเป็น widget ของ RE3 อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ลากโฟลเดอร์ widget นะครับมาวาง เสร็จเป็นอันเสร็จพิธีครับ จากนั้นก็เตรียมตัวเปิดเกมขึ้นมาครับ ผมจะเปิดผ่าน OBS นะครับ ก็ให้เรารันเกม RE3 ขึ้นมาครับ ตอนนี้ตัวเกมมันรันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เรากด Alternate Tab แล้วไปที่ตัว SRT Host ครับ กด Run SRT Host 64 ขึ้นมาครับ จะเห็นหน้าตาตัวโปรแกรม SRT Host เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ แบบที่เราเห็นเลย ทีนี้มันจะดำให้เราทำให้มันเป็นโปร่งใสโดยการกดที่ขวาครับ ที่ว่างๆหนึ่งที กด Option แล้วกดตรงนี้เป็น Always on Top No Title Bar Transparent Inventory Display นี่คือตัวแสดงพวกอาวุธ พวกไอเทมอะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการก็ให้กด no อย่างผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็กด no แล้วกด save จากนั้นมันบอกให้เรารีไปรอบหนึ่งกดออกครับ แล้วเปิดใหม่ นั้นย่อไว้ได้เลยครับ คราวนี้มันจะโปร่งใสแล้วเห็นไหมครับ คราวนี้ตัวเนี้ยมันสามารถปรับ widget ได้ครับ โดยการที่เราต้องไปสร้าง อย่างเช่น ไม่ต้องอย่างเช่นเราผมทำให้ดูเลยกัน สร้างเป็น Windows Capture ไว้หนึ่งอันครับ โทษทีไม่ใช่ Windows Capture สร้างเป็น Browser ครับ กด Browser ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า SRT Host อะไรก็ได้ที่เราจำได้ง่ายๆ กดตกลงครับ ตรงนี้ให้เรากด local file ครับ แล้วกดเปิดหา ให้เราไปเปิดหาจากตัว SRT Host ที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ครับ อันนี้ก็เลือกไปที่ widget ครับ อย่างผมเนี่ยจะใช้เป็น default ก็คือค่าปกติ ก็ไม่ใช่ default ผมจะเลือกเป็น video game roulette ก่อน แล้วเลือกไปที่ minimal กดตัวนี้ จากนั้นกดตกลงครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้แล้ว ตัว SRT host เห็นไหมเห็นไหมเห็นมุมที่ผมเอาเมาส์ชี้ไหม แต่ตอนนี้เกมมันยังไม่แสดงอะไรครับ ทีเนี้ยผมจะสลับไปที่ตัวหน้าเกมนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมต้องเอาตรงนี้สิ บวกเป็น Display Capture Windows Capture เลือก2แล้วก็เลือกเป็นเกม แล้วก็ย้ายอันนี้ขึ้นมาข้างบน คราวนี้มันจะขึ้นให้เราเห็นแล้วครับ ล็อกไว้ จากนั้นก็เข้าไปที่เกมอย่าเพิ่งเข้าที่เกมครับค่าเดี๋ยวก่อนนะครับ SRT Host โอเคครับ ถูกแล้วครับ เข้าที่เกมได้เลย จากนั้นเราจะลองกดโหลดเกมดูนะครับ สังเกตดูนะครับ HP จะขึ้นเป็น 1,200 แล้วเดี๋ยวเราลองเทสกันดูครับ เนี่ยครับ จากที่เห็นตอนที่ผมเล่นเมื่อกี้จะเห็นว่ามันจะแสดง HP ของศัตรูก็คือเนมิซิส ว่าเท่าไหร่นะ20,000แล้วเวลาเราทำ damage ไปแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย HP มันก็จะลดลงมาขีดมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันทำให้เราสามารถรู้ว่า ไม่ใช่สามารถรู้ มันทำให้เราสามารถที่จะหาวิธีในการจัดการบอสได้ เพราะเราจะสามารถรู้ว่าอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยมันทำ damage ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วมันก็ยังเห็น HP ของตัวเราด้วย เห็นค่าความยากของเกม อย่างเมื่อกี้เนี่ย DA มัน rank 10ก็คือค่าความยากระดับ 10 สกอร์10664 ก็คือมันจะเป็นค่าความยาก ประมาณนี้ของแต่ละโหมดอย่าง Nightmare ก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็น Inferno ผมรู้สึกว่ามันจะประมาณ หมื่น หมื่นหมื่น หนึ่งหมื่น 16,000หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ Inferno มันจะยากกว่า มันก็เลยจะทำให้พวกศัตรูเนี่ยมันจะถึกกว่าครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานตัวโปรแกรม SRT Host ครับ ใครไม่เข้าใจยังไงก็ ทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้ ส่วน RE8 เนี่ย เดี๋ยวถ้าผมซื้อเกมแล้วผมจะลอง test ให้นะครับ แต่ผม ว่าวิธีการใช้งานมันเหมือนกันเลยครับ ไม่มีอะไรต่าง มันจะต่างแค่ตัว plugin ที่เราเอาไปวางแค่นั้นเองครับ